กราบสวัสดีพี่น้องรอบแลงครับพี่น้อง วันนี้ผมพามากิน หนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บพามากินอาหารง่ายๆครับพี่น้อง มาแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ ช่วงนี้กิจการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเบิ่งข้าวครับ แล้วก็ได้เมนูทอดไข่ดาวครับพี่น้อง ทอดเองสามฟองแบบนี้ครับ แล้วก็ข้าวหุงเอง ฮ้อนๆนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดให้กินข้าวมากินข้าวกันครับพี่น้อง ง่ายๆครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บพี่น้อง ไข่ทอด ผู้ใดกินข้าวก็มากินเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง เบิ่งแม่ไข่พี่น้อง